ไหนแม่เอาลูกหมาอะไรมา
น่ะ
โอ้
ดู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 หมาถังเงินเนี่ย
ถ้าคิดว่าลูกหมาที่อื่นเหรอ
<laughs> ถังเงินมันเอาลูกหมาที่ไหนมาไม่รู้น่ะ
ไม่ทำอะไรถังอะไรอ่ะ
<laughs> เหมือนน่ะ
เฮ้ยโหโห
เห็นว่าหน้าตาหน้าเหมือนถังเงิน
เฮ้ยเจ๊มันขู่อ่ะ ไม่นะกูแล้วกูแล้ว
เด้อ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 
อ่ะเออขู่ขู่ขู่
หน้าเหมือนมันปะล่ะ
มันขู่ขู่ขู่
เอ็งว่าหน้ามันเหมือนมันปะล่ะ
อืมเฮ้ยมันขู่เจ๊
มันมันจะเล่นแล้วมันจะเล่นแล้วมันจะ
มันขู่นะมันจะกัดเนี่ย น่ะไอ้ปะ
<laughs>
อืม
มันจะเล่นกับลูกหมา
มันขู่น้องอะเจ๊
โอ้โหเลียปากเลยไง
ไอ้พี่บอกไปไหน
ดับน้ำ
ไอ้พรุ่งนี้มีงานปะเนี่ย
ไม่รู้ อืมอืมมันเหมือนมันไหมโอ้โหเลียปากเลย อ้าวเหมือนปะ
อืม พี่ดู
เหมือนอีกตัวนึงนอนหลับอยู่อ่ะ อุ้ยทำไมทำทุเรศอย่างนั้นน่ะ
เฮ้ยกัดแล้วกัดแล้ว น่ะกัดแล้วน่ะกัดแล้วน่ะ
คู่ฟัดคู่ฟัด
กัดแล้วกัดแล้ว
โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไอ้หรือก็เอามาให้ฟัดแล้วเลยมั้ง
มันเคี้ยวเป็นหมาแน่เลยอ่ะ
ต้องใส่
ดูดิ
มันก็ขนาดคล้ายๆอ่ะ
ดูดิดูหน้ามันดิหน้ายิ้มโหดเลยอ่ะ อ่า
ต้องใส่อะคะต้องใส่คิดว่าเป็นหมา
งำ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 
ปกติถ้าไม่เล่นตุ๊กตามันไม่ได้ขู่ขนาดเนี้ย
เนาะมันเคี้ยวเป็นหมา
โอ้กัดคอเลย โอ้ถังเงินโหดจัง โอ้กัดหู
เออ
อือหืออือหือ อือหือ